อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Krukae Art IT ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ Krukae นะครับ กับช่อง Krukae Art IT นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการเข้าเรียน dltv นะครับ ผ่านทาง ช่องทางเว็บไซต์ของ dltv เลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ให้เราเปิดที่เบราว์เซอร์นะครับ ผมจะเปิดที่ Google Chrome นะครับ ให้เราเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วนะครับ เข้า มาที่เว็บไซต์ Google นะครับ แล้วก็ ไปพิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะง่ายสุดในการค้นหานะครับ ให้ Google หาให้เรานะครับ ให้เราพิมพ์เข้าไป ที่ช่องค้นหานะครับ ด้วยคำว่า ด้วยอักษร dltv นะครับ dltv เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วกดค้นหาได้เลยครับ เว็บไซต์ Google ก็จะทำการ ค้นหาให้เราอัตโนมัตินะครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้นะครับ ก็จะค่อนข้างตรงนะครับ ด้านบนก็จะ Google จะส่งมาให้เรา เป็นเว็บไซต์ dltv นะครับ ชื่อเว็บไซต์ของ dltv นะครับ ก็จะเป็น www.dltv.ac.th นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นเว็บของ dltv เลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ตอนนี้จะเป็นส่วนของหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ dltv ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นช่องรายการนะครับ ตั้งแต่ dltv หมายเลข 1 จนถึงหมายเลข 15 นะครับ แล้วก็จะมีกำกับ ระดับชั้นไว้ให้แล้วนะครับ ในแต่ละส่วนในแต่ละช่อง นะครับ ตั้งแต่ป.1 นะครับ ถึงม.3 ม.4 ม.5 ม.6 โอเคครับ แสดงว่า 13 14 15 เนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับ เพราะว่ารู้สึกจะมีการอัปเดตใหม่นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราจะลองเข้าไปดูที่ส่วนนะครับ ไปดูที่ตารางการออกอากาศนะครับ เขาก็จะแจ้งนะครับในแต่ละช่วงเวลานะครับ สมมติเราจะ ดูที่ dltv 3 นะครับป.3 นะครับ รายการก็จะเริ่มตั้งแต่ เที่ยงคืนครึ่งนะครับก็คือแล้วแต่เราว่างช่วงไหนก็สามารถที่จะเข้ามาดูนะครับ หรือไม่งั้นก็เราก็เลือกดูตาม ส่วนที่เราต้องการที่จะเข้ามาศึกษานะครับ ทีนี้ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการชมสดนะครับ ชมสดก็คือการดู ไลฟ์นะครับไลฟ์ก็คือการดูสดในณเวลานั้นนะครับ เน็ตช้านิดนึงนะครับ ด้านล่างเราก็สามารถที่จะเลือกช่องสำหรับ
ดูแค่ตัวอย่างเห็นไหมลูก
ระดับชั้นของเรานะครับ
แล้วเด็กๆก็มาเติมตัวเลขที่มันหาย
มาแล้วครับสมมติเราจะดูช่องป.6 แล้วก็คลิกที่ช่องป.6 นะครับ ตัว ไลฟ์นะครับตัววิดีโอก็จะขึ้นมาให้เรานะครับได้รับชม อันนี้คือส่วนของชมสดนะครับทีนี้มันก็จะมี
ผล คูณของจำนวน
ชมล่วงหน้านะครับก็คือก็จะเป็นโปรแกรมชมล่วงหน้าเราก็เลือก ระดับชั้นที่เราอยู่นะครับหรือว่าระดับชั้นของ ตัวนักเรียนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผู้ปกครองเข้ามานะครับก็ให้เข้ามาที่ส่วนนี้สำหรับการชมล่วงหน้านะครับ เข้าไปวิชา ภาษาไทยนะครับ ก็เราสามารถที่จะมาเลือกเรียนนะครับตามหัวข้อตามบทเรียนที่เราอยากเข้ามาศึกษานะครับ แล้วก็คลิกลองคลิกดูนะครับคลิกดูก็จะเป็น ตัววิดีโอนะครับเราก็สามารถที่จะรับชมได้ แล้วก็จะมีคำอธิบายนะครับสาระสำคัญความคิดลบยอดนะครับก็จะมีข้อมูลให้เราได้ดูนะครับแล้วก็จะมีรายชื่อวิชานะครับ เวลาการออกอากาศเมื่อไหร่นะครับ หน่วยนี้ชั่วโมงนี้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องอะไรแผนการสอนแล้วก็ผู้สอน นะครับผู้สอนต้นทางเป็นใครนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นชมย้อนหลังนะครับมีทั้งชมล่วงหน้าและชมย้อนหลังนะครับ ผมจะลองดูอนุบาล 1เห็นไหมครับตรงนี้จะมีให้เลือกนะครับ 2561/2 2562/1 ก็คือจะเป็นย้อนหลัง ของรายการที่ผ่านมาเราสามารถที่จะเข้าไปชมย้อนหลังได้ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องนะครับหัวข้อต่างๆให้เราได้เลือกเข้าชมได้นะครับ นี่คือส่วนของการชมย้อนหลังนะครับ อันนี้คือส่วนหลักๆที่เราสามารถที่จะเข้ามานะครับศึกษานะครับ สำหรับเว็บไซต์ส่วนนี้นะครับ ก็ เหมาะสำหรับช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ เรา ตัวนักเรียนเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็น่าจะต้องเป็นผู้ปกครองที่จะต้องได้ช่วยเหลือนักเรียนสักส่วนหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กเล็กก็อาจจะ ส่วนนี้นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ดังนั้นผู้ปกครองก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญ สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็คือก็จะมีให้ สามารถที่จะดาวน์โหลดใบงานได้นะครับ ในนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดมีเครื่องปริ้นนะครับ ก็ดาวน์โหลดปริ้นงานให้ นักเรียนหรือว่าลูกหลานทำที่บ้านได้เลยนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ ก็รู้สึกจะจบในเว็บไซต์ส่วนนี้เลยนะครับสำหรับทั้งการชม แล้วก็สามารถ นำใบงานนะครับปริ้นใบงานออกไปทำได้เลย นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เนื้อหานะครับ สามารถที่จะเข้ามาชม นะครับ มาดูได้ในส่วนนี้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ลองเข้ามา ดูลองศึกษาดูนะครับสำหรับ เว็บไซต์ dltv นะครับ ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับ จริงๆแล้วมีมานานนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ที่จะค่อยได้เข้ามากันสักเท่าไหร่ เพราะว่า เราไม่ได้จริงจังกับส่วนนั้น ส่วนมากก็จะเป็นเรียนอยู่ที่โรงเรียนสำหรับนักเรียนที่โรงเรียนค่อนข้างมีขนาดเล็กครูไม่เพียงพอนะครับ จึงต้องใช้ dltv ช่วยในการที่จะช่วยเหลือคุณครูนะครับ ซึ่งอาจจะ มีไม่ครบชั้นสำหรับบางโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะได้ใช้นะครับ หลายช่องทางให้เราได้เข้าไปศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ตรงนี้โดยตรง ช่องทาง YouTube ช่องทางFacebook นะครับ แอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชัน ทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็นทีวีดิจิตอลนะครับ ทั้งภาคพื้นแล้วก็เป็นแบบดาวเทียม นะครับ สามารถ จูนแล้วก็เข้าไปศึกษาได้นะครับ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับสำหรับช่อง Krukae Art IT นะครับ สวัสดีครับ